ข้าพเจ้าขอเปิดการประชุมกลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 111 บ้านทุ่งนางแก้ว ณ บัดนี้
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้รักสมัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงโลกไม่คลาดเอกราชจะมิให้ใครคงขี สละเลือนทุกหยาดเป็นชาตรี พระเลิงประเทศไทยทวีวิชัยชโย
ขอให้เพื่อนสมาชิกยุวเกษตรทุกคน กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าพเจ้าจะใช้สมองเพื่อดำเนินกิจการให้ก้าวหน้า
ข้าพเจ้าจะใช้สมองเพื่อดำเนินกิจการให้ก้าวหน้า
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าพเจ้าจะซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น
ข้าพเจ้าจะซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าพเจ้าจะใช้มือเพื่อทำงานให้เป็นประโยชน์
ข้าพเจ้าจะใช้มือเพื่อทำงานให้เป็นประโยชน์
ข้อสี่
ข้อสี่
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตนให้เป็นผู้มีพลานามัยสมบูรณ์
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตนให้เป็นผู้มีพลานามัยสมบูรณ์
เพื่อครอบครัว
เพื่อครอบครัว
เพื่อท้องถิ่น
เพื่อท้องถิ่น
และเพื่อชาติ
และเพื่อชาติ
ท่านเลขานุการโปรดขานชื่อที่มาประชุมในวันนี้ ขอเชิญค่ะ
เพื่อนสมาชิกเมื่อขานชื่อท่านใดแล้ว ขอให้ขานตอบเป็นชื่อสัตว์ ณัฐธิดา
แพนด้าค่ะ
ธัญจิดา
เพนกวินค่ะ
วิชาดา
กวางค่ะ
วิภาวดี
ลาค่ะ
สาลิสา
แมวค่ะ
สารัญญา
ผึ้งค่ะ
ปิยธิดา
นกค่ะ
อุมาพร
นางอายค่ะ
มนัสนันท์
ฮิปโปค่ะ
จีรนันท์
จระเข้ค่ะ
การธิดา
นกแก้วค่ะ
ภานุวัฒน์
ยีราฟครับ
ธนกฤษ
ช้างครับ
นิธิวัฒน์
วัวครับ
สุจิกา
เสือค่ะ
ลินลดา
ม้าค่ะ
กันนิกา
สิงโตค่ะ
รัมภาวดี
นกอินทรีค่ะ
และดิฉันออนจิรา หงส์ค่ะ ท่านประธาน ท่านผู้มีเกียรติ และเพื่อนสมาชิก การประชุมขออภัยค่ะ ท่านประธาน การประชุมในวันนี้มีผู้มาประชุมทั้งหมด 19 คน เป็นชาย 3 คน เป็นหญิง 16 คนค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติ ท่านสมาชิก ข้าพเจ้าขอเริ่มการประชุมการระเบียบวาระการประชุมดังนี้ ระเบียบวาระที่ 1 เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ วันนี้คณะกรรมการการคัดเลือกเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรดีเด่น ระดับเขต ประจำปีพุทธศักราช 2563 โดยโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 111 บ้านทุ่งนางแก้ว เข้ารับการคัดเลือกกิจกรรมกลุ่มยุวเกษตรกร ที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกร และขออภัยค่ะ และสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น ในวันนี้วันที่ 27 กรกฎาคม 2563 ขอให้สมาชิกทุกคนปรบมือเพื่อต้อนรับคณะกรรมการด้วยค่ะ ระเบียบวาระที่ 2 รับรองรายงานการประชุมครั้งที่แล้ว ท่านเลขานุการโปรดอ่านรายงานการประชุมครั้งที่แล้ว ขอเชิญค่ะ
ท่านประธาน ท่านผู้มีเกียรติ และเพื่อนสมาชิก การประชุมครั้งที่แล้วเป็นการประชุมครั้งที่ 5 เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 รายงานการประชุมครั้งนี้มีผู้เข้าประชุมทั้งหมด 19 คน เป็นชาย 3 คน เป็นหญิง 16 คนค่ะ เริ่มประชุมเวลา 13:00 น.ระเบียบวาระที่ 1 เรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบ สำนักงานเกษตรอำเภอละงู แจ้งกำหนดการประกวดกลุ่มยุวเกษตรกร สมาชิกและที่ปรึกษายุวเกษตรกร ระดับเขตในวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ระเบียบวาระที่ 2 รายงานการประชุมครั้งที่แล้ว มติประชุมรับรอง วาระที่ 3 เรื่องสืบเนื่อง วาระที่ 4 เรื่องเพื่อทราบ วาระที่ 5 เรื่องเพื่อพิจารณา กำหนดการประชุมต่อไป 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ภาควิชาการ เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอละงู ให้ความรู้เรื่องการขยายพันธุ์พืช ภาครื่นเริง สมาชิกร่วมกิจกรรมสันทนาการ ปิดประชุม เวลา 14:30 น.ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สมาชิกผู้ใดจะคัดค้านหรือมีความสงสัยเกี่ยวกับรายงานของกลุ่มบ้างไหมคะ ถ้าไม่มีผู้ใดทักท้วงก็ถือว่ารายงานของกลุ่มถูกต้องสมบูรณ์ ขอให้เพื่อนสมาชิกยกมือเพื่อรับรองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ระเบียบวาระที่ 3 เรื่องเพื่อทราบ ท่านเหรัญญิกโปรดงานรายงานสถานะการเงินของกลุ่มให้ที่ประชุมทราบ ขอเชิญค่ะ
ท่านประธาน ท่านผู้มีเกียรติ และเพื่อนสมาชิก สถานะการเงินของกลุ่มจนถึงเดือนมิถุนายน มีดังนี้ กิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ มีรายจ่าย 125 บาท รายรับ 1,470 บาท กิจกรรมเพาะต้นอ่อนผักมีรายจ่าย 540 บาท รายรับ 1,600 บาท กิจกรรมเลี้ยงเป็ดไข่มีรายจ่าย 10,780 บาท รายรับ 11,760 บาท กิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่มีรายจ่าย 3,285 บาท รายรับ 680 บาท กิจกรรมแปรรูปผลิตภัณฑ์มีรายจ่าย 1,001 บาท รายรับ 4,138 บาท กิจกรรมการเพาะเห็ดมีรายจ่าย 5,120 บาท รายรับ 5,400 บาท รวมรายจ่ายจำนวน 20,851 บาท รายรับ 20,548 บาท เงินคงเหลือจำนวน 4,197 บาท และรวมกับเงินบริจาคเพื่อกิจกรรมยุวเกษตรกรจำนวน 3,000 บาท รวมเดือนมิถุนายนมีเงินจำนวน 7,197 บาท ณ ปัจจุบันเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2563 มีเงินจำนวน 8,246 บาทค่ะ
มีสมาชิกผู้ใดจะคัดค้านหรือมีความสงสัยเกี่ยวกับการเงินของกลุ่มบ้างไหมคะ ถ้าไม่มีผู้ใดก็จะทักท้วงก็ถือว่าสถานะการเงินของกลุ่มถูกต้องสมบูรณ์ ขอให้เพื่อนสมาชิกยกมือเพื่อรับรองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้ผู้รับผิดชอบแต่ละกิจกรรมรายงานผลการดำเนินงานของกลุ่มให้ที่ประชุมทราบ กิจกรรมด้านพืชค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันหนึ่งนางภาปฏิภาคมหัวหน้ากลุ่มด้านพืช ผลการดำเนินงานมีดังนี้ค่ะ
1. ได้ดำเนินปลูกผักคะน้าจำนวน 3 แปลง คาดว่าจะได้เก็บเกี่ยวในช่วงเดือนกรกฎาคม 2. ได้ดำเนินปลูกผักกาดขาวจำนวน 3 แปลง คาดว่าจะได้เก็บเกี่ยวในช่วงเดือนกรกฎาคม 3. ได้ดำเนินปลูกผักกวางตุ้งจำนวน 3 แปลง คาดว่าจะได้เก็บเกี่ยวในช่วงเดือนสิงหาคม 4. ได้ดำเนินปลูกผักบุ้งจำนวน 1 แปลง คาดว่าจะได้เก็บเกี่ยวในช่วงเดือนสิงหาคม 5. ได้ดำเนินปลูกมะเขือจำนวน 2 แปลง สามารถเก็บได้ทุกเดือนค่ะ 6 ได้ดำเนินปลูกออดิบจำนวน 3 แปลง สามารถเก็บได้ทุกเดือนค่ะ 7 ได้ดำเนินปลูกกระเจี๊ยบเขียวจำนวน 1 แปลง สามารถเก็บได้ทุกเดือน 8 ได้ดำเนินปลูกผักน้ำจำนวน 1 แปลง สามารถเก็บได้ทุกเดือน 9 ได้ดำเนินปลูกผักโขมจำนวน 1 แปลง สามารถเก็บได้ทุกเดือน 10 ได้ดำเนินปลูกพริกได้ จำนวน 1 แปลง สามารถเก็บได้ทุกเดือนค่ะ ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมต่อไปกิจกรรมด้านปศุสัตว์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมนัสนันหนูขำ เป็นหัวหน้ากลุ่มปศุสัตว์ ได้ดำเนินกิจกรรม 3 กิจกรรม
กิจกรรมที่ 1 การเลี้ยงเป็ดไข่ เป็ดไข่มี 28 ตัว เก็บไข่เมื่อวันที่ 5 มกราคม และได้เพิ่มมาอีก 30 ตัว เมื่อวันที่ 3 มกราคม กิจกรรมที่ 2 การเลี้ยงไก่ไข่ มี 19 ตัว เก็บไข่เมื่อวันที่ 9 มีนาคม กิจกรรมที่ 3 การเลี้ยงไก่พื้นเมือง มีจำนวน 6 ตัว การปฏิบัติงานของกลุ่มปศุสัตว์ได้เก็บไข่ ให้อาหารเช้าและเย็น ให้น้ำ ทำความสะอาดคอก และส่วนผลิต ขออภัยค่ะ และผลผลิตได้ส่งให้โรงอาหารเพื่อทำเป็นอาหารกลางวัน และจำหน่ายให้ผู้ปกครอง กลุ่มปศุสัตว์ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมต่อไปกิจกรรมด้านประมงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ชื่อเด็กหญิงออนจิราช่วยเกลี้ยง เป็นหัวหน้ากลุ่มประมงค่ะ ผลการดำเนินงานมีดังนี้ค่ะ ได้ดำเนินการเลี้ยงปลานิลจำนวน 3 กระชัง 2,400 ตัว และปลาในร่องสวนยางจำนวน 2 ร่อง มีปลาบ้า 200 ตัว ปลาดุก 1,000 ตัว ปลาหมอ 1,000 ตัว จำนวน 2,200 ตัวค่ะ รวมทั้งหมด 4,600 ตัว ส่วนอาหารปลานะคะ จะมีอาหารแบบสำเร็จรูป และเศษผักจากกลุ่มพืช และเศษอาหารจากโรงอาหารค่ะ ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมต่อไปกิจกรรมด้านปุ๋ยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกิจศรีสมหัวหน้ากลุ่มทำตันปุ๋ยหมัก ตอนนี้มีปุ๋ยหมักน้ำ3ถัง พร้อมใช้งาน และกำลังทำปุ๋ยหมักแห้ง2 ตัน ครับ
และกิจกรรมสุดท้ายนะคะ กิจกรรมด้านแปรรูปค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกนิกาพงแก้ว เป็นหัวหน้ากลุ่มด้านแปรรูป กิจกรรมการแปรรูปมีดังนี้ค่ะ 1. ปลาส้ม 2. ไข่เค็ม 3. กล้วยฉาบ 4. น้ำสมุนไพร 5. น้ำพริกตะไคร้ โดยนำผลผลิตภายในกลุ่มยุวเกษตรกรมาแปรรูป เพื่อบริโภคภายในโรงเรียนและจำหน่าย กิจกรรมด้านแปรรูปขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านปฏิคมมีข่าวสังคมความรู้อะไรบ้างที่จะแจ้งให้ที่ประชุมทราบ
ท่านประธานท่านผู้มีเกียรติและเพื่อนสมาชิก ข่าวสังคมและข่าวความรู้มีดังนี้ค่ะ แนวทางการปฏิบัติเมื่อโรงเรียนเปิดภาคเรียน เพื่อให้นักเรียนห่างไกลโควิด -19 1. การมีมาตรการคัดกรอง เช่น วัดไข้ก่อนเข้าโรงเรียน ผู้ปกครองร่วมให้ประวัติหากมีความเสี่ยง หากเด็กมีอาการไข้ไม่สบายต้องหยุดเรียนทันที และแจ้งหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ 2. สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่ออยู่ในโรงเรียน 3. จัดจุดล้างมือ ขออภัยค่ะ จัดจุดล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลอย่างเพียงพอ 4. การเว้นระยะห่างในห้องเรียน เน้นจัดการเรียนการสอนให้เป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน ให้มีกิจกรรมทำในกลุ่มเดียวกันตลอดทั้งวัน 5. เน้นการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสต่างๆ ที่ใช้ร่วมกัน อาทิ สนามเด็กเล่น ลูกบิดประตู ห้องน้ำ ร่วมกับการจัดกลุ่มสลับการใช้งาน เพื่อช่วยลดการสัมผัสร่วมกันจำนวนมาก 6. ลดความแออัด ไม่จัดกิจกรรมที่เกิดการรวมกลุ่มของเด็ก ขอบคุณค่ะ
ระเบียบวาระที่ 5 เรื่องเพื่อพิจารณา เนื่องจากช่วงนี้ตะไคร้และไข่เป็ดมีผลผลิตเยอะ เราควรหาวิธีการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า สมาชิกมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างไหมคะ
ดิฉันขอเสนอน้ำพริกตะไคร้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดิฉันขอเสนอไข่เค็มค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอให้สมาชิกยกมือให้คะแนนกับการทำน้ำพริกตะไคร้ ยกมือขึ้นค่ะ รองประธานนับคะแนนด้วยค่ะ
กับการทำน้ำพริกตะไคร้มีผู้สนใจ 4 คนค่ะ
ขอให้สมาชิกยกมือให้คะแนนกับการทำไข่เค็ม ยกมือขึ้นค่ะ
กับการทำไข่เค็มมีผู้สนใจ 10 คนค่ะ
สรุปได้ว่าสมาชิกเห็นด้วยกับการทำไข่เค็ม มอบหมายกลุ่มแปรรูปประสานคุณครูสุวิทย์เพื่อดำเนินการต่อไปค่ะ ระเบียบวาระที่ 6 การบรรยายความรู้ภาควิชาการ วันนี้เราได้เชิญวิทยากรโดยคุณรัตนพันธ์อ่อนศรีแก้ว อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านและได้รับรางวัลชนะเลิศ สัมมาชีพดีเด่นระดับจังหวัด มาบรรยายความรู้เรื่องการผลิตขยายปุ๋ยหมักน้ำ ขอเชิญค่ะ
ครับ ครับสวัสดีทางคณะกรรมการ ผู้นำ ทุกภาคส่วน และน้องๆกลุ่ม ยุวเกษตร ที่เคารพทุกท่านครับ ก็ ผมนายรัตนพันธ์ วอนศรีแก้ว เป็นอาสาสมัครเกษตรผู้ที่ออกบ้านหนองเราโพครับ เป็นครัวเรือนสมาชิกต้นแบบระดับจังหวัด กับวันนี้ก็ ผมมานำเสนอนะครับ การแนะนำการทำ ปุ๋ยหมักน้ำหมัก หรือว่าการขยายจุลินทรีย์ให้กับน้องๆที่ได้ทำกิจกรรมนะครับมาตลอด ไม่ว่าทางที่บ้านหรือทางโรงเรียนนะครับผมก็ มาแนะนำให้ความรู้เป็นประจำนะครับแต่ก็น้องๆได้ไปเยี่ยมเยียนนะครับที่บ้านนะครับไปศึกษา การทำปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพนะครับโดย การทำปุ๋ยหมักนะครับมันมีหมักเองหมักเปียกนะครับแล้วก็จุลินทรีย์เพื่อการขยายเพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของครอบครัวและชุมชนนะครับของตำบลน้ำพุดนะครับกับผมทำมาเมื่อปี 2548 นะครับในหลวงก้าวโครงการ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็ได้น้อมนำที่ท่านได้ สั่งสอนนะครับมาใช้ให้กับประชาชนในตำบลน้ำพุดนะครับก็รู้สึกว่า ทางโรงเรียนต่างๆนะครับให้ความสนใจและพี่น้องประชาชนของเราครับให้ความสนใจวันนี้นะครับผมไม่ต้องลงทุนมากนะครับพี่น้องถ้ายังไปทำหรือว่าทางคณะกรรมการยังไปทำนะครับ ลงทุนเพียง130 บาทนะครับสามารถจะนำจ่ายประโยชน์ได้มากมายนะครับ ครับวันนี้ผม ได้นำตัว จุลินทรีย์นะครับ EM นะครับเพื่อ นำมาขยายให้กับ เครื่องมือน้องๆเครื่องมืออยู่ไหนเนี่ยจอกบูจอกบูได้นะครับ ปฏิบัติให้เลยกันชัดๆเลยนะครับ จอก เครื่องมืออุปกรณ์อะไรครับ จอกอันนี้นะครับไม่ใช่แก้ว ถ้าใช้แก้วก็ได้นะครับแต่ว่า มันกลัวไหวเล่นเดี๋ยวมันมีแตกนะครับเราแต่เสี่ยง เสียงไปแล้วนะครับอันนี้คือไม่เตะนะครับแต่เดี๋ยวตกกันเลยนะครับคือตัวนี้นาม EM นะครับเป็นนามที่ว่าสมเด็จโปนะครับกำหนดนะครับมาให้ประชาชนชาวไทยได้ใช้นะครับ นี่คือตัวแม่นะครับคือกากน้ำตาลนะครับซึ่งเดี๋ยวว่าก็ไม่เอาแล้ว ไม่จ่ายแล้วก็ทิ้งแล้วแต่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ตัวปอนี้คือจุลินทรีย์ EM นะครับครับนี่ตัวแม่ถ้าว่าเอาสองตัวนี้มาผสมกันนะครับก็เกิดเป็นลูกนะครับ ครับแม่นะครับปันปลือก็หยายคาดนะครับถ้าคาดแม่หมายความว่าล้านก็จะไม่ออกมา เล่นก็ไม่ออกมาลุ้นก็ไม่ออกมานะครับเราตัวพอนี้สามารถแพร่เชื้อได้ทุกสถานการณ์นะครับ ตัวเนี้ยกลางแรกคือพอแม่บวกกันมาแพร่เชื้อมาเป็นลูกเลยนะครับแต่เราเอาแม่มานะครับตัวแม่นะครับถ้าพี่น้องไม่ต้องซื้อนะครับรวยเรื่องเบียร์ลิตร25 บาทเบียร์สามารถนำเอาไว้ กะ น้ำซานนะครับมาเต้นตัวแม่ได้นะครับแต่ก็น้ำอ้อยนะครับแต่ก็น้ำมะพร้าวนะครับแต่ก็ น้ำปัสสาวะนะครับเราก็ว่าไปติดอาจจะปูดยากแต่ว่าเป็นเด็ดีนะครับแต่นำมาเต้นตัวนี้ได้นะครับ ครับเมื่อตั้มปอแม่ลูกผสมกันเร็วนะครับเดี๋ยวก็จ่ายปอช่องโจรโต๊ะนะครับช่องโจรเนี้ยช่องโจรกินข้าวเดี๋ยวก็แม่ช่องโจรนะครับเดี๋ยวก็ใส่น้ำ1 ลิตร เดี๋ยวก็เย้านะครับ ก็เย้าเลยก็เขาเรียกว่าข้าวกันนะครับเดี๋ยวก็เปิดคว้าให้ระบายนะครับอากาศออกเดี๋ยวก็ตั้งไว้3 ถึง 5 วันที่จะมาเปิดคว้ากระเย้าก่อนแล้วก็เปิดคว้านะครับจนว่าให้ครบ15 วันนะครับสามารถนำไปใช้ได้นะครับแต่การเนี้ยเอาตัวเนี้ยเป็นแผ่น เอาลูกเนี้ยมาแทนพอนะครับ โดยสมกับแม่เนี้ยนะครับหรือว่าน้ำตาลตัวนี้ก็ได้หรือว่าน้ำสั้นหรือว่าน้ำปัสสาวะนะครับอย่างละช่องโจร เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะกลายมาเป็นรุ่นนะครับ รุ่นนี้อาจจะต่างเน้นว่า อันสุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายนะครับรุ่นนี้สามารถแปลไล่ไปได้ตัวประเทศนะครับอันที่เจนอะไรมั่งเอาไปทำอะไรมั่งนะครับ อันที่เจนตั้มนำมักนะครับ ปุ๋ยมักก็ได้นะครับ ป้าไปตั้ม ดับกลิ่นนะครับ ไปบริเวณที่มีกลิ่นก็ได้เอาไปปฏิบัติจากน้ำเสียให้เป็นน้ำดีก็ได้นะครับ ได้ทุกอย่างที่เราทำนะครับ คือส่วนผสมนะครับ ที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะครับหนึ่งที่จะจัดในครัวเรือนของผมกับ ห้องน้ำนะครับ ทุกคนมีห้องน้ำนะครับ พี่น้องกับเมื่อห้องน้ำมีกลิ่นหรือว่าเต็มพี่น้องไม่ต้อง รอรถดูดซ่วมอยู่บางที่มาไม่ตันนะครับพี่น้องสามารถหยิบไอ้นี้มาจ่ายได้นะครับ ใช้นึ่งประมาณ1แก้วนะครับ1แก้ว1จอกนี่นะครับส้มน้ำ10 ลิตรเทลงไปในโต้ส้วมนะครับไม่เกิน3 ชั่วโมงกลิ่นจะ ปล่อยจางไปนะครับเดี๋ยวน้ำจะ พี่น้องสามารถเข้าห้องน้ำเป็นปกติได้นะครับสามารถแก้ปัญหาได้ในช่วงระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ตั้มเป็น น้ำยาลายมะเร็งนะครับเอาไอนะครับ ในครัวเรือนเรามีนะครับ เอา ไอ้น้ำโหลกโลดนี่นะครับ ซ่องโจร เอาตัวแม่ซ่องโจรผสมกันนะครับ น้ำ1 ลิตร วัสดุที่เรามีในครัวเรือนเรานี่ที่เรากินอยู่ทุกวันนึ่งตะไคร้ซ่องก้ากิ้ง ไกล หัวเทียมหัวหอมนะครับ มามักไว้7 ถึง 15 วันนะครับสามารถนำไปจ่ายผลหลายมะเร็งได้ไม่ใช่ก้านะครับคือหลายนะครับ ครับอีกตัวหนึ่งนะครับเอาตัวเนี้ย ตามร้านค้าหรือว่าตรงที่บ้านเราไม่ต้องไปอ้ากเลยนะครับ การนึ่ง ส่วนผสมไอ้นี่1แก้วหรือว่า1โจกนะครับเนี่ยกระจกเนี้ย เหล้าเก้า1โจกนะครับ น้ำส้มจูรส1โจกนั้นสามารถนำไปไหลมาเล่งได้นะครับจ่ายเพียง4 อย่างนะครับ ครับณวันนี้นะครับผมจะเราหมายเลขกันแบบจะเลยก็เชิญน้องอยู่เกษตรนะครับ มา ผสมให้กับทางคณะกรรมการได้เลยนะครับเมื่อเรามีความรู้แล้วเราต้องทำได้นะ ลุงชนมาแล้วเราต้องปฏิบัติได้นะครับขั้นตอนแรกครับ เอาตัวแม่ก่อนนะครับละลายน้ำ ให้เข้ากันนะครับ ไปตัวไหน เก็บสองช้อน แต่มันเลยไม่ต้องกลัวต้องกลัวไม่ต้องกลัวอันตรายนะครับอันนี้ไม่อันตรายนะครับ คนก็กินได้นะครับ คนก็สามารถกินได้ เราไปใส่ปักใส่ปุ๋ยปักอะไรก็เรากินได้นะครับไม่อันตรายนะครับเราไม่มีสารพิษ เขย่าก่อน เขย่าทุกครั้ง ต้องโชนนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อย่าสั้น <laughs> ครับกวนไว้นี่ก็ได้ลูก โจรนี่เจ็บไหมเม็ดไอ้ผูกันนี่เจ็บโจรในเม็ดแต่กวนให้เข้ากัน นะครับต่อเดี๋ยวผมเอาตัวพอจริงนะครับ แต่ก็กับแม่มาผสมกันนะครับ น้ำ1 ลิตรงั้นอย่างละช่องโจรนะครับ ซี่ตัวเดียวพี่น้องว่า ถ้าเหมือนซี่อาการตอนนี้มันจะซี่อาจจะจืดลงมานะครับเอาตัวรุ่นเนี้ยกลายเป็นปอเราพี่น้องก็เรียกว่า ระหว่างปอจริง กับปอปลอมนะครับน้ำมันจะเหมือนกันมานะครับเหมือนกันนะครับตัวเดียวคอยได้เลย นะครับเพราะไม่มีอะไรที่แตกต่างไปนะครับเพราะมันจะเปิด15 วันเนี่ยมันจะทำขยายกันจุลินทรีย์จะขยายเต็มนะครับ พี่น้องท่านเกตได้ถ้าทำกับผงลิตรนี่ได้เลยนะครับ ถ้าเมื่อจ่ายได้ครับเมื่อแข็งนะครับมันจะแข็ง ถึงจะจ่ายได้นะครับถ้านิ่มถ้านวลไม่ความหมายจ่ายไม่ได้นะครับ พี่น้องอาจจะว่าบางทีอาจจะไอ้นี่รัวอะไรปนั้นนะครับไม่ สามารถถ้าว่านวลแล้วเตะเลยได้ไหมนะครับเตะก็ได้แต่อย่าเตะสิ้นเปลืองนะครับพี่น้องเอากากน้ำตาลเนี่ยมาเติมแล้วนะครับแต่ก็ตั้งไว้7 วันก็จ่ายได้ปกติแล้วนะครับการลบมาแข้งปกติ ควรไหมลูกอยากได้ปล่อย ลบมาก่อน <laughs> นี่นะครับความเข้มข้นนี่คือพอจริงนะครับพอจริงนะครับแม่จริงเอาต่อไปเอาลุ้นนะครับคือตัวพอตามตัวพอเอาส้มเหล่า เราว่าความเข้มข้นมันเหมือนกันไหมนะครับต้องโจรกันนะครับแต่ก็อันนี้ต้องโจร เอาในน้ำมันนะลูก ครับก็น้องๆก็สามารถจะไปเรียนรู้นะครับประจำนะครับไปดูแลที่บ้านผมนะครับพอดีทางพิธีกรได้เวลาแล้วอีได้เวลาแล้วนะครับก็ไปนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวเลยนะครับ เพราะว่าการนี้นะครับการชี้แจงการบรรยายนะครับ วันหนึ่งก็ไม่จบนะครับ สำหรับ เรื่องนี้แต่วันนี้ตั้งพิธีกรไว้เวลาผม10 นาทีนะครับคือมา ทำแสดงให้ทางคณะกรรมการได้ชมนะครับว่าน้องๆคนนี้สนใจจริงนะครับแล้วก็ได้ปฏิบัติจริงตามครัวเรือนของน้องๆนะครับ เอาใช้ไปเลยลูกแต่ว่ากวน แต่ก็หยอกให้เขาเลยว่าซี่เหมือนกันไหมนะครับ แค่นั้นนะครับ กับ แต่เดี๋ยวคณะกรรมการข้องใจเลยหรือว่า อยากติดตามเลยนะครับเกี่ยวกับน้องๆของกลุ่มอยู่เกษตรนี่นะครับว่าเนี่ย เราได้ไปให้ความรู้กับชุมชนหรือว่ากับชาวบ้านก้าวถึงชาวบ้านไม้นะครับสามารถทำได้เลยนะครับก็สำหรับผมนะครับวันนี้ก็ในนาม ผู้นำอาสาสมัครเกษตรหมู่เดียวนะครับแล้วก็ กลุ่มอาชีพที่ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับเพื่อเป็นแบบอย่างของชุมชนและของประชาชนนะครับทั้งในตำบลและอำเภอละงูนะครับแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการผมคิดว่าวันนี้ท่านมาประเมิน ครั้งนี้นะครับก็ขอให้ความเป็นจริงนะครับ หนึ่ง อยาก เห็นจริงนะครับน้องก็ปฏิบัติจริงนะครับผมไม่อยากว่าให้คณะกรรมการตัดสินเดี๋ยวว่า ก่อสร้างนะครับนี่เพราะผมได้ปั้นเวทีมาแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับผมคิดว่าคณะกรรมการจุดนี้น่าจะ ตัดสินโดยความยุติธรรมเพียงแต่ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับที่เมืองนะครับที่เมืองกันนะครับ ครับเด็ดเลย
ข้าพเจ้าในนามสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 111 บ้านทุ่งนางแก้ว ขอขอบคุณท่านวิทยากรที่ให้ความรู้ในครั้งนี้ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ถึงเวลาสันทนาการขอให้ทุกคนให้ความร่วมมือด้วยค่ะ สมาชิก ขออภัยค่ะ ปฏิคมนำเล่นเกมเพื่อความสนุกสนาน ขอเชิญค่ะ
ยุวเกษตร เฮ ยุวเกษตร เฮ เฮ ยุวเกษตร 3 4